อุ่นใดๆ โลกนี้มิเทียบที อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประคอง รักเจ้าจึงผูก รักลูกแม่จึงห่วงใย เตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป เปรียบอิ่มท้อง ลูกลำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน อ้าว เป็ดมันออกลูกนะครับ ก็ผมย่างมาเบิ่ง ย่านมันได้หลายปานใด ย่านมันตาย แม่มันก็หวง เนี่ย เดี๋ยวก็ปิดไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวให้แม่มันเข้าไปดูแลลูกมันต่อ เฮาก็เพียงมาซอมเบิ่งซื่อๆ เบิ่งแม่มันหวงลูก อายุไสหล่า มึงเข้ามาลูกมึงแล้ว นั่นแหละ ดูแลลูกต่อไปครับ เดี๋ยวผมก็สิมาซอมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เทื่อนี้พอแค่นี้แหละครับ